เหมือนกับว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่เราได้ทำ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจที่มันเป็นโทษ เราก็ขอขมากรรม แต่อย่างที่ว่ากายเยนะวาจายะมนะเจตสาวาพุทเธธัมเม สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธ ธัมโมสังโฆปฏิกาณตุอัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุง วะพุทเธธัมเมสังเค ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ที่เราได้ล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปแล้ว ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น ก็คือได้แก่ตัวเรา ได้แก่ตัวเราคือว่า กลัวเป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรมแม้แต่ว่าการที่เราจะได้ถวายสังฆทานเนี่ย เราก็บางทีเราข้าม บางทีเรากระโดดข้ามเดินข้ามเดินผ่านเหยียบย่ำว่างั้นเถอะ ของที่เราจะเอาสร้างบุญถวายเนี่ยเรา ทางเหนือนี่ถือว่าเป็นของสูงเขาจะต้องเอาน้ำส้มปล่อยมาขอขมากรรม คือด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในกายเยนะวาจายะมนเจตสาวา เขาก็กลัวเป็นบาปคือ ของที่เราเดินข้ามก็ดี ไม่ให้ความเคารพต่อพระธรรมก็ดี มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรแสดงออกเขาไม่ควรที่จะแสดงที่จะทำกิริยาอาการที่ไม่นอบน้อมเขาก็ไม่ทำ คนที่มันไม่มีปัญญาเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่ไม่ฉลาดเขาก็ สร้างคุณธรรมให้บังเกิดขึ้น จิตใจคนนี่สำคัญนัก ญาติโยมมาขึ้นอยู่ที่การได้รับการอบรมบ่มนิสัย ใครก็ตามได้รับการอบรมบ่มนิสัยจากตระกูลใดก็จะเห็นได้ ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไร เช่นเดียวกัน การที่พวกเราทุกคนได้รับการอบรมบ่มนิสัยในคุณธรรม รู้จักให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยอย่างที่ญาติโยมได้มาวัดสันป่ายางหลวงทุกวัน อาตมาก็ทำ นำญาติโยม ทำสิ่งดีๆทุกวัน คือระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณด้วยจิต อันบริสุทธิ์เพราะว่าญาติโยมก็ตั้งใจมาด้วยความบริสุทธิ์ มาคิดนึกถึงที่ว่าโยมทำไปเพื่อทำไม ในขณะที่เราเดินทางเนี่ยญาติโยม คนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะเตรียมเสื้อผ้าอาหาร ของใช้ที่เราจำเป็นน่ะเพื่อการเดินทาง รถลาก็ต้องเช็คให้ดี ต้องเดินทางโดยความสะดวกโดยความสะดวกสบาย ให้เราเนี่ยเตรียมตัวแบบนั้น การไปสู่โลกหน้าเราก็ต้องเตรียม อย่างการทำสังฆทานเนี่ย เราก็เตรียมของเราไปโลกหน้า โลกนี้เราได้แน่นอนแล้ว ที่ญาติโยมทำเนี่ยญาติโยมได้แน่นอนแล้ว ญาติโยมได้บริสุทธิ์แล้วทางกายวาจาและใจ ได้ของที่เราโยมทำได้แน่นอนแล้ว แต่สิ่งนี้ มันจะต้องเริ่มต้น คือเริ่มต้นที่เราเริ่มใหม่ สิ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเราทำคืนไม่ได้หรอก อย่างเราไปทำบาปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการกล่าวเท็จดื่มกินสุราเมรัยเนี่ยเรา ทำไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะทำใหม่ได้เนี่ยก็คือตอนนี้แหละคือตอนที่เราเนี่ย จะเริ่มทำสิ่งดีๆในชีวิต จะเริ่มประกอบสิ่งดีๆในชีวิต เพราะว่าเราเริ่มทำใหม่ได้ ตอนนี้แหละที่ญาติโยมได้ทำเนี่ยกรรมทั้งหลายเนี่ย คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใจก็บริสุทธิ์ วาจาก็บริสุทธิ์เป็นวาจาที่จะถวายสังฆทาน แล้วก็ การกระทำก็บริสุทธิ์เพราะว่าไม่ได้ไปลักเอาของใครมา ไม่ได้ไปโลภไปโกงเอาของใครมาทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ นี่คือสิ่งที่พวกเราได้น้อมนึก ในครั้งพุทธกาลเนี่ยอย่าง ในตระกูลใหญ่ๆเช่นตระกูลของท่านอนาถคฤหบดีตระกูลของมหาอุบาสิกาวิสาขา ท่านก็สร้างท่านก็ทำบารมี สร้างกุศลมหาทานศีลภาวนาบารมีเนี่ย ดึงคน มันเป็นการดึงคน ไม่ใช่ว่าท่านไม่ทำท่านทำเป็นตัวอย่างในการดึงคนที่เข้าไปวัด ชักชวนคน ให้จากที่ไม่มีศรัทธาเป็นผู้มีศรัทธา ให้คนที่ไม่รู้ได้รู้ไม่มีปัญญาไม่เข้าใจก็ให้ได้เข้าใจในการสร้าง อานิสงส์ในการเตรียมตัวของเดินทางในชีวิตโลกหน้า ถ้าโลกนี้ ตัวเองก็ขี้เกียจ อะไรก็ไม่ได้สร้างอะไรก็ไม่ได้ทำ ทานไม่ได้สร้างศีลไม่ได้ทำภาวนาไม่ได้กระทำใจก็ไม่รู้จักความสงบแหละ เพราะว่าญาติโยมลงไปคิดเถอะ การแสวงหาในโลกเนี่ยแสวงหาอะไรที่ดีที่สุด เราได้เงินได้ทองก็แค่นั้น ได้ยศได้เกียรติก็แค่นั้นได้ลาภสักการะผลสรรเสริญก็แค่นั้น แต่สิ่งที่ความสงบทางใจความสุขทางใจนี่ต่างหาก ถ้าเราได้แล้วเนี่ยมันจะมีความสุขมันเกิดจากการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ขอให้เราเนี่ยน้อมระลึกนึกถึงบุญอันเนี้ยว่าเราได้สร้างแล้วเราเป็นสุข จากที่หลายวันหลายเดือนหลายปีที่เราลืมไปไม่ได้คิดไม่ได้สร้าง พอมาวันนี้มาสร้างมหากุศลทานศีลภาวนาแล้ว อย่างตระกูลของท่านอนาคามหาบาสิกาเนี่ยวันทุกวัน ตามตำนานบอกว่าในเมืองสาวัตถีเนี่ยถ้าเวลาเขาทำบุญเนี่ย เขาจะเชิญสองตระกูลนี่แหละเป็นหลัก เขาจะเชิญสองตระกูลนี่เป็นหลักไปช่วยกัน เป็นปฐมให้เป็นประธานให้ อย่างว่าแต่งงานลูกหลาน ขึ้นบ้านใหม่ หรืองานมงคลงาน ศพอะไรก็ตามเถอะเขาก็จะเชิญไปเป็นประธาน ตำนานบอกว่ามหาบาสิกาวิสาขา มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ลูกนี่กับหลานเนี่ย กับมหาบาสิกาเนี่ย ดูไม่ออกเพราะอายุเหมือนจะไล่เลี่ยกัน ตำนานบอกว่ามหาบาสิกานี่มีอายุถึง120 ปีถึงจะสิ้นชีวิต นี่คือสิ่งที่เป็นพยานว่าคนเราชาวพุทธเนี่ย ตั้งแต่โบราณมาเขาก็สร้างบุญ การสร้างบุญเนี่ยมันจะเหมือนกับเราเก็บธนาคารบุญเก็บทรัพย์สินสมบัติเราไว้ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยเราทำไม่ได้แล้ว เพราะเมื่อวานนี้ตั้งแต่เมื่อวานไปแล้วถ้าเมื่อวานทำบุญก็เป็นบุญของเราเมื่อวานทำบาปมันก็เป็นบาปของเรา ทั้งบุญทั้งบาปเอาคืนไม่ได้แล้วคือผ่านไปแล้ว วันนี้เป็นวันที่เราเริ่มต้นมาในชีวิตเราเริ่มต้นชีวิตที่ดีเราก็รีบทำ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไม่มีอาจจะตายก็ได้ใครจะรู้เพราะว่า สิ่งเนี้ยมันรวดเร็วเกิน ชีวิตเราเนี่ยมันรวดเร็วเกิน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราก็ได้เพราะนั้นพุทธเจ้าจึงว่าเอาวันนี้แหละ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเป็นวันที่มีมงคลที่สุด สำหรับชีวิตเราทุกคนเราเริ่มได้ เริ่มในสิ่งดีๆคือเริ่มที่พูดที่ทำที่คิด ให้พูดกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องกับคนทั่วไปด้วยดีๆคำดีๆไปวาจาไพเราะ ทำในสิ่งที่ดีๆเป็นมงคล แล้วก็คิดในสิ่งดีๆที่เป็นมงคลถ้าทำอย่างนี้แหละเราจะมีความสุขมาก แล้วก็ชีวิตของพวกเราเนี่ย โอกาสต่อไปเนี่ย เราจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นไปหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขอานิสงส์เมตตาที่เราสร้างไว้ในใจเนี่ย พระเจ้าตรัสว่า คนใดเนี่ยสร้างทานศีลภาวนาหรือสร้างเมตตาไว้ในใจให้มากและเป็นสุข เราไม่มีบาปนั่นเองเพราะว่าบุญที่เราได้ทำเนี่ยมันจะทำให้จิตใจเราสงบ นึกถึงบุญที่โยมได้ทำมาเนี่ยนึกถึงวันนี้เดี๋ยวนี้มันก็มีสุข แล้วก็อวมงคลทั้งหลายเนี่ยมันก็จะหายไป อย่างที่อาตมาบอกทุกวันว่าขอให้ญาติโยมทุกคน ไหว้พระ ขอให้ญาติโยมสวดมนต์ ญาติโยมสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไปเรื่อยๆไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติพระกรรมฐานนั่งภาวนาทำใจสงบมั่ง จะเป็นการดีมาก เพราะนั้นวันนี้ก็ขอ ให้ญาติโยมระลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเหมือนเรากวาดบ้าน ให้มีสติกวาดบ้านเช็ดถูปัดกวาดเราก็เช็ดถูด้วยจิตที่บริสุทธิ์ทำงานด้วยการระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเป็นเบื้องต้น หลังจากนั้นค่อยๆสะสมสมาธิไป จนเกิดมีปัญญาเห็นสิ่งที่หนึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอยู่ใน วงจรพระไตรลักษณ์หมดทุกอย่างทุกอย่างชีวิตเราก็ เกิดมาเพื่อทุกข์ทั้งนั้น อยากจะสุขอยากจะไปพักในสิ่งที่ดีๆก็ อย่าไปสร้างจิตให้คิดลบ มันจะลงไปข้างล่าง สร้างจิตให้ดีๆมันจะได้ขึ้นไปสู่ข้างบน ขอฝากให้ญาติโยมวันนี้ไว้เป็นธรรมะข้อคิด